ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลรักเขาถึงใต้ตึกแล้วนะลงมาได้เลย
จ้า เดี๋ยวหนูลงไปนะ
โอเค
มาแล้วค่ะ
หิวเย็นแล้วมั้งเนี่ย
นิดหน่อย
ไปเดี๋ยวพี่พาไปกินชาบู
โถ ชาบูอีกแล้วเหรอพี่ มันแพงนะ จะให้กินทุกมื้อก็ไม่ไหวนะพี่
มันจะสักเท่าไหร่เชลเงินแค่เนี้ยมีมันช่วยพี่ประหยัดนะอยากกินแล้วก็กิน
หนูจะไม่ช่วยพี่ประหยัดได้ไง ถ้าหนูไม่ช่วยพี่ประหยัดอ่ะ พี่จะไปเอาเงินที่ไหนมาขอหนูเนี่ย
โอเคโอเคแล้วอยากกินอะไรล่ะ
ไป เดี๋ยววันนี้หนูพาพี่ไปกินร้านอร่อยอร่อยเลย ไป นี่ไงร้านนี่ไงที่หนูบอกว่าอร่อยอ่ะ
เออ ร้านข้างทางเนี่ยนะ ที่มิ้มว่าอร่อย
ก็ใช่ไง อร่อยแล้วก็ถูกด้วยนะ
เออ
ไป
พี่ว่าเราไปกินร้านอื่นดีกว่าไหม ร้านนี้สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้ากินเข้าไปท้องเสียทำไง
จะท้องเสียได้ไงพี่ ก็เมื่อก่อนหนูกินบ่อยจะตาย แถมป้าเขายังใจดีด้วยนะ ไป ไปเร็วพี่ ไป
รับอะไรกันดีจ้ะหนู
ของหนูเหมือนเดิมนะคะ
แม่
หง
ต่อไปถ้าผมพาแฟนมาไม่ห้ามบอกเลยนะ ว่าผมเป็นลูกของแม่ ผมอายเขา ตอนนี้ เขาทิ้งผมไปหมดแล้ว ดูดิ ผมก็ไม่เหลือใคร
พี่ พี่จะเอาอะไรอ่ะ พี่รู้จักกับป้าเขาเปล่าเนี่ย
จะบ้าเหรอรู้จักได้ไง ผมว่าเอาเหมือนเขานั่นแหละ
อ้าวมิ้น
อ้าวสวัสดีค่ะพี่หยง
สวัสดีครับ แหมแหมแหมมาอุดหนุนร้านแม่แฟนอีกแล้วเหรอ
เอออะไรเหรอคะ
อ้าว ไอ้หงมันไม่บอกเหรอว่าร้านเนี้ยเป็นร้านของแม่ของมัน
ฮัลโหลรัก
เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องนี้พี่ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ แค่เนี้ยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล ฮัลโหล แม่
อ้าวหง กินอะไรมาหรือยังล่ะลูกหิวไหมเดี๋ยวแม่ทำอะไรให้กินลูก
ผมไม่หิวไม่อยากกิน
แล้วนี่มาหาแม่มีธุระอะไรกับแม่หรือเปล่าจ๊ะ
แม่ไปบอกอะไรกับมิ้นเขาถึงบอกเลิกกับผม
แม่น่ะเหรอลูกหง ตั้งแต่หงบอกแม่ว่าไม่ให้บอกใครว่าหงเป็นลูกแม่ แม่ก็ไม่เคยพูดอะไรกับใครเลยนะลูก
ไม่ต้องเลยแม่
พี่หง นี่พี่เชื่อจริงๆเหรอที่หนูเลิกกับพี่อ่ะเป็นเพราะว่าแม่พี่เป็นแม่ค้าขายตามสั่ง พี่จะดูถูกหนูมากเกินไปแล้วนะ พ่อแม่หนูก็ไม่ได้มั่งมีอะไรนะ หนูผิดหวังในตัวพี่จริงๆเลย
คือพี่
แม่คะเดี๋ยวหนูขอคะน้าหมูกรอบที่นึงนะคะ
หงแล้วลูกหงทานอะไรดีลูก
เอาไงจะกินหรือว่าไม่กินจะกินก็รีบสั่งสิ
กินจ้ากินจ้า แม่ครับผมขอคะน้าหมูกรอบเหมือนเดิมนะครับ เอาเยอะๆเลยนะ
ได้ลูกไปนั่งกันก่อนเถอะลูกไป รอแม่แป๊บนึงแม่ทำให้ไป
แม่ครับผมขอโทษ ที่ผ่านมา ทำให้แม่ลำบากใจ ไม่ให้อภัยผมนะครับ ผมรักแม่นะครับ